สี ขอให้ซุมหมู่เจ้าจงเป็นผู้มีความสุขสวัสดีและมีลาภโสภาด้วยปัญญา หาวันดีมื้อชอบมื้อประกอบวันดี สีสีหมอว่าดี หมอว่าขึ้น หมอเหินฟ้า หมอว่ามื้อนี้เป็นมื้อดีวันดี ฝูงข้าทั้งหลายจึงได้หาเพื่อนพามาตั้งไว้ในห้อง ฝูงพี่น้องหมู่วงศาน้องกันมาละล้วน ถ้วนหน้าหมู่หญิงชายยายกันมาทุกเบื้อง เครื่องผ้าพร้อมหมู่อาหาร ข้าวตาลเหลือไหลหลากของกินมากเงินนองเงินคำกองทุกสิ่ง สาพมิงมงคลบุญดาดีแต่งแล้ว น้ำเต้าแก้วใส่ผ้าขวัญ ไข่มื้อนี้ก็ว่ากาสมา มื้อนี้ว่าดีสี มื้อนี้ว่าขึ้น 30 ปากหมอพราหมณ์เจ้าก็ว่าดี มื้อนี้วันนี้ 30 ความอาจารย์เจ้าก็ว่าดี มื้อนี้วันนี้ หมดหมอโหถามเฒ่าสุรีแทนหลวงตั้งอัตปีไม่เจ้าผู้ใหญ่ยอแสง ยอดคำแดงขึ้นคาซาขึ้นว่าขายคำก็ว่าขึ้นมื้อนี้วันนี้ เครื่องคำขึ้นเกี่ยวข้างก็ว่าขึ้นมื้อนี้วันนี้ ยอดก็เกิดจอมผาคำก็ว่าเกิดมื้อนี้วันนี้ มาลาพันไขกาบซอย บานหิ่งห้อยดอกพันมหาบานหาวดอกขัดเข้า บานบ่เศร้าสุรพีบานมีสีดอกเกศแก้ว บานบ่แล้วแม่นดอกนางกาย บานหลวงหลายดอกสะมังสะพรังพร้อมฝูงโมคนย่อเป็นก่อแม่นเหมือดแอ ลำแพแม่นเหมือดโคน ลำกลมนั้นเหมือดเลิศต้นประเสริฐแม่นดอกฟาง รวงหอมนั้นแม่นดอกขมิ้นขึ้นสะพื้นฟ้า ฝูงหมู่เมืองอินทร์เมืองพรหม กายมาซอยย่อผ้าขวัญหมู่เจ้าเนียง มาซอยย่อผ้าขวัญซุมหมู่หญิงขึ้นโซฟาเงินมืองาย มาซอยย่อให้ผ้าขวัญซุมผู้ชา เข้าสู่พาคำมื้อเช้า เจ้าผู้ใหญ่ว่าดีก็ว่าดี มื้อนี้วันนี้ อัญญาจะขึ้นสู่กองแก้วยอพูน สมภารตนก็กว้าง ให้คุณแม่ราตรีชัยสาร เจ้าจงได้อยู่สืบสร้างทาลงธรรม ให้เพิ่นมาถวายของเก้ากำเจ้าเน้อ ให้เพิ่นมาถวายคำ 90,000 เจ้าเน้อ ให้เจ้าได้เข้า 9,090,000 มาใส่เหล้าใส่เบียร์ ให้เจ้าได้ญาติมิตรบริวารผู้ดีและค้ำคูณมาสู่เฮือนซานเจ้าเน้อ คือจั่งให้หมู่เจ้าได้สร้างศาลใหญ่มาอยู่เฮือนโฮงหอเจ้าเน้อ ให้เจ้ามีสายถั่วมานั่งเฝ้าเฮือนอยู่เพื่อยายเหล่ากับทั้งให้เจ้าจงมีอายุยืน ให้ได้เป็นผู้เฒ่าได้นั่งอยู่เฝ้าเฮือนเฮาก็ให้ว่าได้มื้อนี้วันนี้ ว่ามาเยอะควรเอ้ย ให้มาคูณอยู่ในห้อง ให้มาคูณอยู่นอกบ้าน ของหน้าใหญ่คนเมืองสะเผือกสร้างอยู่รวม แม่ราตรีชัยสาร พร้อมด้วยคณะลุงพลป้าแตน และพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่มาร่วมพิธีในมื้อนี้ หมู่เจ้าก็อย่าได้ตาย สะเผือกควายอยู่ถุน หมู่เจ้าก็จงอย่าได้ล้ม เคียงส้มเจ้าย่อมฝาง เคียงบางก็ให้หมู่เจ้าย่อมทัง สร้อยฟ้าหลั่งไหลมาหูหมู่เจ้าเด้อ มาเยอะขวัญเอ้ย ขอให้เคียงหมู่เจ้านี่จงฮุ่งทั่วเมือง ขอให้เคียงเจ้าเฮืองดังแก้วมณีโสต โทษให้อย่ามาพาน พี่ว่าไปทางยานก็จะได้มาแปดเจ้าเด้อ ผีเปรตฮ้ายก็อย่าได้เข้าใกล้เคียงหมู่เจ้าเด้อ มาเยอะขวัญเอ้ คันแม่นหมู่เจ้านั้นเฮ็ดดีแล้ว ก็จงอย่าได้ให้อันหนึ่งนั้น คันแม่นหมู่เจ้านี่ได้แล้ว ก็จงอย่าได้เสีย เหียหนึ่งให้เจ้าไว้เหียข้าว เหียหนึ่งให้เจ้าไว้เหียปลา เหียหนึ่งนั้นให้เจ้าไว้ทาสาอีกอ่อน เหียหนึ่งนั้นให้เจ้าไว้เททอน เฮไลกำซ้ายนี้ ให้เพิ่นมาซอยปลาเจ้าเนอ กำขวานี้ให้เพิ่นมาซอยข้าวเจ้าเนอ ปาติยะเก้า ฝูงหมู่น้องอา ค่อยจักจากความฮักเสน่หาอันเตียวเตือง พรอันนี้ ขอให้คุณแม่ราตรีชัยสาร พร้อมด้วยคณะของลุงพลป้าแตน หมู่เจ้าจงมีอยู่สู่มื้อชั่วอาสงไขย ขอจงเป็นปัจจัยนำฮอด ขอให้หมู่เจ้าจงถึง ซึ่งยอดแก้วทั้งสามก็ข้าเถิดนะ ไสยะโตภาวัง ไสยมังคละ ไสยมหามงคล จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ เอาของแห้งๆ 3 บาทแน่